สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ with Teacher ป้อมกันนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกท่องคำศัพท์พื้นฐานป.6 กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ คำแรก Animate Animate A N I M A T E Animate สามารถเคลื่อนไหวได้เอง Ancient Ancient A N C I E N T Ancient โบราณ เก่าแก่ Aquarium Aquarium A Q U A R I U M Aquarium ตู้ปลา พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Ahead Ahead A H E A D Ahead ก่อนหน้านี้ ตรงไปข้างหน้า Advertisement Advertisement A D V E R I S E M E N T Advertisement การโฆษณา การแจ้งความ Astronaut Astronaut A S T R O N A U T Astronaut มนุษย์อวกาศ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ คำศัพท์พื้นฐาน 6 คำ หลังจากนักเรียนฟังจบแล้ว ให้นักเรียนฝึกท่องจำให้ขึ้นใจ หลังจากนั้นอัดเป็นคลิปวิดีโอ ส่งมาที่ไลน์ของคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ